คลิปนี้ผมสิมาแบ่งปันวิธีการทำความสะอาดบ่อเลี้ยงหนูนานะครับบ่อเลี้ยงหนูตัวนี้จะเป็นบ่อสำหรับขุนลูกหนูนะครับอ่าจะเป็นบ่อคู่นะครับ วิธีการเฮ็ดเฮากะอ่ากวาดขี้แกบออกนะครับ เปลี่ยนขี้แกบใหม่ครับผมไฟเผาบ่อนะครับฆ่าเชื้อแล้วเปลี่ยนขี้แกบใหม่ลงไปฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็เอาถ้วยอาหารลงล้างอ่างน้ำล้างอะไรให้เรียบร้อยเช็คระบบน้ำครับผมเรียบร้อยแล้วเฮากะอ่าเปิดฝาบ่ออีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นบ่อเชื่อมหากันนะครับ แล้วก็ไล่หนูครับผม อ่าไล่หนูซุ่มนี่นะครับตอนมันไปให้มันไปอยู่ฝั่งที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับบ่ต้องจับหนูนะครับสำหรับบ่อเลี้ยงที่เป็นบ่อคู่แบบนี้ เขาจะสามารถวิ่งไปวิ่งมาได้ก็จะง่ายนะครับต่อการทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนคือกันกับเฮ็ดที่แรกครับผมไฟเผาบ่อนะครับตักขี้แกบเก่าออกไฟเผาแล้วก็เปลี่ยนขี้แกบใหม่ลงไปซ้ำนี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการทำความสะอาดบ่อเลี้ยงหนูนานะครับ ถ้าบ่อเลี้ยงเขาสะอาดนะครับ เขาก็จะสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วเขาจะบ่ป่วยง่ายกินอาหารเก่งแล้วก็ใหญ่ไวเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ